หนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้องของภีม กลิ่นกาแฟดำที่ชงไว้ยังอุ่นอยู่บนโต๊ะ เขาค่อยๆ ลุกขึ้นมาเตรียมกับข้าวของ เตรียมย้ายบ้านหลังอยู่มานานหลายปี ห้องนี้เต็มไปด้วยของที่เคยมีใครอีกคนเข้ามาแตะ แต่มือของเธอไม่ได้แตะอะไรอีกแล้วนานมาก เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมจะย้ายจริงๆ หรือแค่พยายามจะลืม ระหว่างที่เขากำลังจัดโต๊ะทำงาน สายตากลับสะดุดเข้ากับกรอบรูปไม้เล็กๆ ที่วางอยู่ชิดมุมโต๊ะ เป็นภาพถ่ายของคู่เขากับพลอย ในวันที่ไปเที่ยวทะเลเมื่อสามปีก่อน ในภาพ พลอยกำลังยิ้ม ดวงตาแวววาวเต็มไปด้วยชีวิต ผมยาวปลิวล้อมรอบทะเล เธอจับมือเขาไว้แน่น และหัวเราะจนเห็นฟันสีขาว เธอเป็นคนเลือกกรอบนี้เอง พลอยบอกว่ามันดูอบอุ่นเหมือนบ้าน ภีมถือรูปไว้เงียบๆอยู่หลายนาที ไม่มีคำพูด ไม่มีแววตาเศร้า มีเพียงความนิ่งที่บอกเขายังไม่ไปไหนจากตรงนั้นเลย หัวใจของเขาก็เงียบในแบบเดียวกับรูปนั้น กล่องที่ยังไม่กล้าทิ้ง เขาเปิดลิ้นชักล่างสุด เจอกล่องไม้เล็กๆที่พลอยเคยเก็บของเล็กๆไว้ เป็นกล่องที่เธอเอามาจากตลาดนัด เธอบอกว่าชอบเพราะมันมีลายไม่ใช่ซ้ำกันสักกล่อง เธอชอบของที่ไม่เหมือนใคร เหมือนความรักของเธอ ภายในกล่องมีตั๋วหนังเก่าใบหนึ่งที่ยังมีรอยพับจากกระเป๋าหลังของเขา ห่อช็อกโกแลตที่เขาเคยแอบใส่ไว้ในกระเป๋าเธอ มันแห้งกรอบไปแล้ว แต่กระดาษห่อยังอยู่ และจดหมายที่ไม่เคยส่ง จดหมายที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆของเธอ เหมือนตอนเธอรีบเขียนก่อนออกจากบ้าน เขาหยิบขึ้นมาอ่านข้อความสั้นๆที่เธอเขียนไว้บนกระดาษแผ่นเล็ก ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เราจะเคยรักกันตลอดไปใช่ไหม เขาอ่านทวนประโยคนั้นหลายรอบ ยิ้มบางๆ แต่ไม่มีเสียงหัวเราะออกมาเหมือนเมื่อก่อน รอยยิ้มของเขาไม่ใช่เพราะความสุข แต่มาจากการยอมรับว่า เขายังรักความทรงจำนั้น แม้จะไม่ใช่รักที่เป็นอยู่ กล่องไม้ใบนี้ คือความสัมพันธ์ที่จบลงอย่างอ่อนโยน แต่ยังอยู่ในทุกสิ่งเล็กๆ ที่เธอเคยแตะ ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม ยกเว้นเธอ ภีมนั่งลงบนโซฟาตัวเดิม ฝั่งขวาที่เธอเคยชอบอ่านหนังสือ มันยังยุบลงเล็กน้อยตรงจุดที่เธอเคยนั่ง แม้เวลาจะผ่านไปนาน เธอเคยบอกว่า เธอชอบแสงตรงนั้นตอนบ่าย เพราะมันตกลงมาพอดีกับบนกระดาษหนังสือ เขาจำได้ว่าทุกบ่าย เธอมักจะยกแก้วชาแล้วขดตัวลงพร้อมผ้าห่มผืนเล็กๆ ที่มีลายดอกไม้สีซีด เขาเปิดลำโพง เปิดเพลงเก่าเพลงหนึ่งที่เธอชอบ เพลงที่เธอเคยร้องผิดท่อนแล้วหัวเราะ จนเขาต้องหยุดอ่านหนังสือมอง เสียงหัวเราะนั้นยังดังก้องในหู แม้ตอนนี้ไม่มีเธออีกแล้ว ภีมเอนหลังพิงโซฟา มือวางบนที่วางแขนที่เธอเคยวางไว้เป๊ะๆ เหมือนกันเพลงเสียงยังคงเล่นเบาๆในที่เงียบ ตอนนี้เขาร้องตามได้ทุกคำ แต่ไม่มีเสียงหัวเราะของเธอแล้ว มีแค่เสียงลมหายใจของเขาที่ฟังดูเหงากว่าที่เคย เหมือนโซฟาตัวนี้ยังรอใครสักคนกลับมานั่งข้างๆอยู่เสมอ เขาเดินผ่านชั้นหนังสือ แล้วสังเกตเห็นช่องว่างช่องหนึ่งที่เคยมีหนังสือคู่กันสองเล่ม เล่มหนึ่งเป็นของเขา อีกเล่มเป็นของเธอ พลอยเคยยืมกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วไม่เคยเอากลับมาอีกเลย มันเป็นหนังสือที่เขาซื้อให้เธอในวันครบรอบปีที่หนึ่ง เธอชอบปกหนังสือเล่มนั้นมากจนพูดเล่นว่าอยากวางไว้ข้างๆเขาเสมอ ตอนนั้นเขาหัวเราะและพูดว่า ได้สิ มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปเลย ภีมไม่เคยถามหาเล่มนั้นอีกเลย และเธอก็ไม่เคยเอ่ยถึง ที่ว่างตรงนั้นไม่ได้ใหญ่ แต่เวลาผ่านไปมันกลับสะดุดตามากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับความรู้สึกที่ยังค้างในใจ บางทีความสัมพันธ์ของเขากับเธอ ก็คือหนังสือคนละเล่มที่เคยอยู่ด้วยกันบนชั้นเดียวกัน แต่มาวันหนึ่งก็ต้องกลับไปอยู่ในที่ของใครของมัน ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะการอยู่ด้วยกันมันไม่ไหวอีกต่อไป เขาไม่ได้เติมหนังสืออื่นเข้าไปในช่องว่างนั้นเลย และเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าอยากให้มันเต็มอีกไหม วันย้ายบ้านมาถึง ภีมหยิบกรอบรูปในนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาถามตัวเองในใจว่าจะเก็บไว้ไหม เขาไม่ตอบทันที แต่ค่อยๆเช็ดฝุ่นจากกระจก วางรูปลงในกล่องแยกใบหนึ่งอย่างระมัดระวัง รูปนั้นยังอยู่เหมือนเดิม สีซีดลงเล็กน้อย แต่รอยยิ้มของพลอยยังชัดเจน เธอยังคงยิ้มให้เขาในวันที่ลมทะเลพัดแรง เสื้อคลุมของเธอปลิว และเขายังคงจำได้ว่าเธอพูดว่า ถ้ารูปนี้หายฉันจะเสียใจมากเลยนะ เขายังคงจำได้ดี แม้วันนั้นจะไกลออกไปเรื่อยๆ ระหว่างเก็บของ เขาเผลอมองกลับไปยังชั้นหนังสือโต๊ะกาแฟ และโซฟาตัวเดิม ทุกอย่างยังอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่ไม่มีเธอแล้วในภาพจริง เขารู้ว่าเขาและเธอไม่ได้อยู่ในกันและกันแล้วอีกต่อไป แต่รูปนี้เคยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เขาไม่ต้องลืม บางสิ่งไม่ต้องพูดออกมา ไม่ต้องเอากลับมา ไม่ต้องร้องไห้ แต่แค่ยอมรับว่ามันเคยมีอยู่จริง และยังอยู่ในที่ของมัน เหมือนภาพถ่ายใบนี้ แม้เราจะไม่อยู่ในกันและกันแล้วก็ตาม หลังจากย้ายของทั้งหมดเรียบร้อย ภีมยืนอยู่กลางห้องใหม่ ห้องที่ยังไม่มีอะไรเป็นของเขาจริงๆ เขาวางกล่องของไว้ตรงมุมหนึ่ง ก่อนจะหยิบกล่องแยกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง กรอบรูปของเธอยังคงอยู่ เงียบงันในกล่อง เงียบพอๆกับหัวใจของเขา เขานั่งลงบนพื้นเปลือยเปล่าจากเฟอร์นิเจอร์และผู้คน มีเพียงเสียงของความเงียบที่ดังที่สุด แต่ในความเงียบนั้น เขากลับได้ยินเสียงเพลงของพลอยแว่วขึ้นมา ไม่ใช่เสียงจริง แต่เป็นความจำที่แนบแน่นเกินจะลืม เสียงที่เธอหัวเราะเบาๆตอนแซวเขา เสียงที่เธอบ่นเวลาเขาลืมกินข้าว เสียงที่เธอพูดคำว่า รักนะ ก่อนหลับทุกคืน ภีมกอดตัวเองเบาๆหลับตาลง ให้เสียงที่ไม่มีตัวตนเหล่านั้น พาเขากลับไปยังช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดในชีวิต แม้มันจะเป็นเพียงแค่ภาพจำ หลายเดือนต่อมา เขานั่งอยู่ริมระเบียงห้องใหม่ มองพระอาทิตย์ตกในฝันพลอย บนโต๊ะเล็กข้างตัวมีกรอบรูปใบนั้นวางอยู่ พร้อมช่อดอกไม้แห้งในแจกันเก่า เขายิ้มให้ภาพนั้น รอยยิ้มบางๆ ที่ไม่ได้มาจากความเศร้าอีกต่อไป แต่จากความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยได้รู้จักเธอ ขอบคุณที่ความรักนั้นแม้จะจบลง แต่ไม่ได้จางหายไปจากหัวใจ เขาหยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมา เขียนข้อความลงไปว่า ฉันไม่ได้ลืมเธอเลยนะ แล้ววันนี้ฉันยังยิ้มได้อยู่ เพราะเราเคยยิ้มให้กันมาก่อน บางความรักไม่ได้จบลงเพราะหมดรัก แต่มันอยู่ในรูปแบบใหม่ แบบที่ไม่ต้องครอบครอง ไม่ต้องใกล้ชิด แค่เพียงมีอยู่ในหัวใจอย่างเงียบงัน ภาพถ่ายใบนี้ยังอยู่กับเขาเสมอ แม้เธอจะไม่อยู่ในโลกของเขาอีกแล้ว